อืมครับติดตามกันเพียบ
ครับ นะครับข่าวแรก
<laughs> ครับผม
ช่วงหลังนี้เมื่อพิธีกรของเราเองเนี่ยมีข่าว
อืม
เราพิธีกรของเราเป็นข่าวใหญ่ <laughs> ถือว่าเป็นข่าวแรกของวันนี้เลย
ข่าวข่าวขึ้นต้นเลยนะครับ
คือผมไม่สนใจใครจะใหญ่มาจากไหนแล้วผมเอาพิธีกรเราเป็นหลักไว้ก่อนเลย
เอาคนใกล้ตัวก่อน
ตั้งแต่งานเออคนใกล้ตัวก่อนนะตั้งแต่หญิงกัญญาไรวินแล้ววันนี้มานี่น้องสาวของผมคนนี้
ครับ ครับ
ส้มสิชานะครับวันนี้ก็ไปลองเสื้อ
อืม
ข่าวใหญ่จริงครับไปดูกันครับ นี่ฮะส้มกับแฟนเขานะคุณกด อีกไม่ถึงสัปดาห์นี่แหละครับจะถึงงานวิวาห์ของคู่รักส้มสิชานะครับกับสามีกฎสหชนล่าสุด True Inside ก็มีโอกาสติดตามทั้งคู่นี่ไปลองชุดไทยที่ร้านอมิตานะครับทองหล่อยี่สิบนะฮะที่จะใช้ตักบาตรในช่วงเช้าของวันแต่งงานเนี่ยนะฮะที่จะเกิดขึ้นยี่สิบสามพฤศจิกายนนี้ซึ่งจะเป็นเช้าวันอาทิตย์นะใช่สิใช่สินะครับ
ครับใช่ครับยี่สิบสามวันอาทิตย์ครับ
ครับซึ่งโจทย์ที่เจ้าสาวให้กับทางร้านก็คือชุดอะไรก็ได้นะครับขอให้ตัวเองผ่องที่สุดเพราะในข่าวเขียนว่าตัวเองเป็นคนผิวแทนจริงๆแล้วดำนะฮะ <laughs> นะครับ
ครับผม
จึงทำให้ชุดที่ออกมาเนี่ยนะครับก็เป็นลูกไม้ไทยๆนะครับโทนสีน้ำตาลทองส่วนเจ้าบ่าวนี่ก็เท่เลยทีเดียวสวมชุดราชปะแตนพร้อมกับนุ่งโจงกระเบนครับ
ชอบนะคือรู้สึกผิวผ่องเรื่องของเรื่องแล้วก็ ชุดจะมีความพิเศษตรงที่ว่าข้างหลังนะคะเดี๋ยวมันจะมันจะมันจะเป็นหางยาวปกติชุดไทยก็จะหางสั้นไงค่ะอันนี้คือหางยาวเวลาเราเดินก็จะลากพื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นไทยประยุกต์
ก็ดีใจมากเพราะว่าผมคิดว่าเป็นโอกาสเดียวเลยที่ผมจะได้ใส่ชุดไทยได้ใส่โจงกระเบนผมแบบอยากใส่มานานแล้ว
เจ้าสาวพูดถึงเจ้าบ่าวนิดนึงว่าเป็นไงคะหล่อไหม
หล่ออยู่แล้ว
<laughs>
<laughs> ใส่ชุดอะไรก็หล่อ
ขอบคุณครับ
มันไม่ได้มีความหมายอะไรค่ะที่สำคัญคืออยากจะเอา ของที่โรงงานเขาผลิตเนี่ยค่ะมาเป็นมาเป็นของชำร่วยเพราะว่าทำไมเราต้องไปซื้อใช่ไหมคะในเมื่อ
อือฮึ
เราทำอยู่แล้ว
ใช่พอดีที่ของผมทำโรงงานพลาสติกก็คือผลิตพวกพลาสติกหลายอย่าง
อืม
แล้วก็แก้วไวน์ก็เป็นพลาสติกแล้วก็มีเขียวเป็นสีเขียวกับส้ม
สีเขียวส้มแก้วไวน์เป็นสองสีเขียวส้มเข้าธีม
ครับ
แล้วก็ใส่ก็คือจะให้ให้หนึ่งคนนะคะสองสองใบ
ถุงนึงมีสองใบ
ถุงหนึ่งมีสองใบเขียวใบหนึ่งส้มใบหนึ่ง ให้ขอคำปรึกษาคงไม่แล้วแต่จะดูอ่ะเออหลังจากเนี้ย <laughs> พี่หญิงเป็นยังไงนางลงโอ้ยฉันเป็นไงพี่หญิงเหนื่อยไหมโอ้ยฉันสลบเลยเธอเธอจะเหนื่อยมากกับการยิ้มนะอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้จะแข่งกันมีน้องไหมคะแบบมีน้องมีน้องอะไร
ส้มว่าอยากมีแต่พี่หญิงอะไม่อยากเขาก็บอกว่าเขาอยากทำงานเขางกถ้าเกิดว่าเขามี <laughs> เขางกถ้าพี่หญิงอ่านข่าวนี้บังเอิญคือก็เอาคำพูดจากปากพี่หญิงบอกไม่ได้นะฉันจะต้องฉันจะต้องทำงานอะไรเงี้ยฉันจะยังไม่มีเวลาให้เบบีเราจะต้องเก็บตังค์ก่อนอะไรเงี้ย
แล้วอย่างนี้จะไปบิวเขาไหมคะพี่ส้ม
บิวแน่นอนเพราะว่าส้มกล่าวว่าปีหน้าเนาะก็จะเริ่ม plan ในการมีมีลูกละ
อีกสองชุดนะครับที่ก็จะมีใช้ในวันนั้นเนี่ยก็ยังมีชุดไทยอีกหนึ่งชุด แล้วก็ชุดแต่งงานอีกหนึ่งชุดครับ ทั้งสองชุดก็จะเป็นฝีมือของพี่ปลาฟินาเล่ครับ ซึ่งก็จะได้เห็นกันในวันงานแต่งงานเลยครับ
มีวิดีโอ
ขอบายบายกล้องทีนึงค่ะ
อืมก็เป็นงานแต่งงานแบบว่ามีความสุขกันต่อเนื่องเลยอ่ะ
คือมันจะอย่างนี้ถ้าหลายคนเนี่ยไม่รู้คืออย่างนี้คนที่ตัดสินใจที่จะแต่งงานก่อนเนี่ยคือคู่ของส้มสีชากับกับกฎ
ครับ ครับ อืม ครับ
นะครับเสร็จปุ๊บพวกเขาก็หาโรงโรงแรมอะไรกันเรียบร้อยแล้วแต่ว่าหญิงเนี่ย
ครับ
เพิ่งมาตัดสินใจตอนหลังก็สงสัยว่าเออแฟนก็เลยเพิ่งเพิ่งขอแต่งงานอะไรเงี้ยแต่ว่าดันมาแต่งงานนำหน้าของส้มสีชา
ครับ แซงหน้าไปเลยตัดหน้าไป
เออเพราะว่าเพราะว่าฤกษ์ที่ดีที่เขาได้เนี่ย
<laughs> ครับ
มันก่อนหน้าของส้มสีชาคือจริงๆการเตรียมตัวในเรื่องของการแต่งงานเนี่ยส้มก็เตรียมมานานแล้ว
อ่า อืม
เออนั่นแหละเรื่องเป็นอย่างนั้นแล้วก็เรื่องไอ้ความสำคัญของข่าวที่ล้อเล่นเรื่องพิธีกรอะไรนะผมพูดเล่นนะ
นะครับ ก็ ครับ อ๋อ
ไม่ใช่คือเราก็เอออยากให้พิธีกร
ก็มีข่าวมาให้ดู
ใช่มาให้ชมกันเป็นข่าวแรก
ครับ อ่ะโอเคนะครับ
ครับผม